การที่มีวิถีของเราเองหมายถึงอะไร
แล้วตอนนี้ถ้าจากซานฟรานขากลับหนูกระเป๋าหนูเยอะมากอะ
ทุกครั้งที่คนจะมาวิถีเราเนี่ยเขาจะต้องจ่าย
แบกของ ต้องบินมา
ค่าทางด่วน
จากซานฟรานไป
จ่าย economic
แอล เอ แล้วค่าแบบ
penalty ให้ได้
ในในมาเลเซียเนี่ย
ซึ่งถ้าเกิดเราสามารถ define หนทางนั้นได้ครับนั่นก็คือ strategy อย่าง
ในประเทศอะค่ากระเป๋ายังแพงมาก
ต้องหาวิธี
แท้จริงเพราะสุดท้าย strategy วัดที่ไหนครับ
ก็เลยซื้อตั๋ว
วัดที่กำ
ซื้อตั๋วใหม่เลย
ไร ไม่ใช่วัดที่ยอดขาย ไม่ได้วัดที่ market share ไม่ใช่วัดที่ satisfaction ไม่เคยวัดตรงนั้นนะครับ วัดอย่างเดียวครับ คือกำไร และกำไรจะมาจากไหนอ่ะ
มันช้างไม่เหมือนกัน
ก็มาจากราคากับต้นทุนที่ต้องบริหารให้ได้
ไม่เหมือนกัน
สมการ simple มาก ใช่ไหมครับมาจาก
ไม่เหมือน
ยิงผู้หญิงผู้ชาย
ราคาและต้นทุนใช่ไหมครับ
ก็แบ่งแล้ว
ถ้าคุณสามารถจะสร้างราคาสูงหรือต่ำแล้วแต่วาง position นะ
ว่า
บางบริษัท
ยิงในช้างตัวผู้นี่ช้างตัวเมีย
วาง strategy โดยการว่าวางราคาต่ำไว้ก่อน
เอาไปนอน
แต่ขณะเดียวกันก็พยายามบริหารต้นทุนให้ต่ำกว่าราคาที่ลดลง เช่น ต่ำกว่าท้องตลาด ห้าเปอร์เซ็นต์แต่พยายามลดต้นทุนให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์โดยต้นทุนที่ลดลงเนี่ยลดลงได้กรณีเดียวนะฮะ คือตัดกิจกรรมที่จะไม่ทำ เพราะทุกครั้งที่ไม่ทำกิจกรรมย่อมไม่เกิดต้นทุนนะฮะ เพราะกิจกรรมที่ทำคือ variable cost ใช่ไหมไม่ให้คำปรึกษา โหดไหมจ่ายเงินด้วยตัวเอง หยิบและจ่ายนึกภาพไหมนะยาก็มีเฉพาะขายดี เพื่อเป็นการลดต้นทุน แบบนี้ก็ทำได้นะ ถ้าต้นทุนคุณ make sure ว่าต่ำกว่าราคาที่คุณลด แบบนี้คุณยังมีกำไรนะ คุณจะมีกำไรที่เพิ่มนะ เข้าใจไอเดียใช่ไหมครับและแน่นอนในเชิง value proposition เนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาใจลูกค้าตลอดนะ เราอาจจะเห็น position ในโครงสร้างอุตสาหกรรมเรา ที่เรารู้สึกว่ายิ่งแข่งในเชิงในเชิงในเชิง beauty and and healthy เฮ้ยมันคล้ายๆคู่แข่งเราว่ะ ถ้ากลิ่นไม่ค่อยดีแบบนี้แสดงถึง cost spending คุณจะมากกว่าคู่แข่งแล้วนะ สุดท้ายจะไม่มีใครชนะคำว่า unique own way คืออะไร หาทางที่คู่แข่งเขาไม่มากับเราอะนึกภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นลองดู value proposition ดีๆ นะครับ เพราะหลายคนที่พยายามคิดในทางบวกเสมอ ว่า value proposition ต้องดีกว่า ต้องเจ๋งกว่า ต้องมากกว่า ต้องครอบคลุม ซึ่งความจริงไม่จำเป็นนึกภาพไหมครับ สามารถมี value proposition ง่ายๆ ก็ได้ low price and convenience ก็เป็น value proposition ที่น่าสนใจนะ คือฉันถูกแล้วก็สะดวก แต่อย่ามาหวังบริการจากฉันไม่มี ซึ่งถ้าเกิดคุณสามารถลดราคาให้ถูกคู่แข่ง แต่ต้นทุนคุณถูกกว่า คุณอาจจะได้กำไรที่มากกว่าก็ได้ พอเข้าใจไอเดียใช่ไหมครับ นั้นลองดู value proposition แล้วกันนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือนอกเหนือจาก value proposition แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีอีกตัวหนึ่งที่คุณจะต้องมีความเข้าใจก็คืออะไรฮะ คือ value chain value chain เนี่ยเป็นตัวบอกต้นทุนนะครับ เครื่องมือตัวนี้ที่ Porter ใช้คำว่า value chain เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการศึกษาโครงสร้างต้นทุนนะฮะ ไม่ใช้ในการศึกษาโครงสร้างการสร้างมูลค่าเพิ่มมันคนละเรื่องกันนะ ถึงแม้ชื่อมันจะใช้คำว่าชื่อห่วงโซ่คุณค่าก็ตาม เพราะคนไทยเอาไปอ่านจากไหนก็ไม่รู้ฮะ แล้วก็คิดว่าเป็นไง โอ้ value chain อาจารย์ ถ้าเราผลิต Value น้อย เราต้องไปสร้างแบรนด์ของตัวเอง คือไปทางขวาของ value chain แล้วจะมี value มาก ไม่รู้พอเตอร์บอกกูไม่เคยสอน นะครับ value chain ใช้ในการดูต้นทุนหรือโครงสร้างต้นทุนเท่านั้น นะครับ ซึ่งก็หมายถึงว่า value value chain ของแต่ละองค์กรไม่ควรเหมือนกันนะครับ ในเชิงการทำโลจิสติก ในเชิงการผลิต ในเชิงจัดจำหน่าย ในเชิงของการวางเครือข่ายร้านค้า ทุกอย่างไม่ควรเหมือนกัน เพราะ value chain กับ value proposition เนี่ยไปด้วยกัน ทุกครั้งที่คุณเปลี่ยนข้อเสนอคุณค่า คุณต้องมีการปรับเปลี่ยน value chain คุณเสมอ นึกภาพไหมครับทุกครั้งที่คุณปรับเปลี่ยนข้อเสนอคุณค่า value chain คุณต้องเปลี่ยน เพราะถ้าไม่เปลี่ยนคุณกำลังจ่าย economic penalty ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยน value chain cost คุณจะเปลี่ยน โครงสร้างต้นทุนคุณจะเปลี่ยน และแน่นอน value proposition คือโครงสร้างของมูลค่าที่คุณจะเปลี่ยนไป นะครับ ทีนี้ในการดู value chain เนี่ยนะครับ น่าสนใจคือ value chain ของแต่ละบริษัทไม่ควรจะเหมือนกัน เพราะถ้าเกิดเราเปรียบเทียบ value chain เรากับคู่แข่ง แล้วดันเหมือนกันเนี่ยก็เตรียมเหนื่อย ซื้อก็ซื้อที่เดียวกัน ร้านขายยาก็เซลล์คนเดียวกัน มันดูแลในเขตพื้นที่นี้แล้ววะ มันจะไปไหนแล้ววะก็ไอเนี่ยนายเอกนี่แหละนะดูแลทั้งร้านเราร้านคู่แข่งเราร้านข้างๆ เราดูแลบูธวัตสันดูแม่งทั้งหมด เตรียมเหนื่อย เพราะ value chain เราจะเหมือน คู่แข่ง แบบนี้จะมีความแตกต่างอะไรฮะ ไม่มีนะฮะ นั่นหมายถึงว่าคุณต้อง customize value chain ของคุณนะ ในรูปแบบที่ถูกต้องที่เหมาะสมในการที่จะนำเสนอ value proposition ซึ่ง value chain คุณอาจจะมี cost แพง cost ถูกผมไม่ว่า value หรือข้อเสนอคุณค่าคุณอาจจะมากหรือจะน้อยผมไม่ว่า แต่สุดท้ายเมื่อเอามาชนกันแล้ว มันต้องให้ profit ที่สูงที่สุด ไม่ว่าจะเป็น cost สูงแต่ value สูงก็ได้ cost ที่คุณซื้อจากนายเอก เนื่องจากซื้อเฉพาะสินค้าขายดี โรงงานจึงเล่นตัวแล้วชาร์จราคาที่แพงกว่า ถ้าเรายอมซื้อแบบนั้นส่งผลให้ cost ในการซื้อเราแพงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมตินะ ว่าคุณจะเลือกเฉพาะ เอส เค ยู ขายดีนะ ไอของที่เบี้ยบ้ายรายทางที่ถูกแถมมาเนี่ย ต่อไปนี้ผมจะไม่ซื้อ ผมจะเอารุ่นขายดีมาขายอย่างเดียว แต่ยอมให้คุณบวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เกิดอะไรขึ้นกับ cost คุณฮะ cost คุณเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะ แต่ถ้าเกิดคุณมี value proposition ในการขายเนี่ยที่สามารถสร้าง value ได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไอเดียนะ สุดท้าย profit คุณจะสูงขึ้น เข้าใจไอเดียใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคำถามคือไอตัวของ cost จะสูงจะต่ำผมไม่สนใจหรอก value คุณจะมากหรือจะน้อยลงในเชิง price นะ ตั้งราคาสูงตั้งราคาต่ำผมไม่สนใจหรอกครับ สุดท้ายตัวที่เป็นตัวบอกคืออะไร profit ซึ่งในการที่จะหา value proposition ได้เนี่ยน่าสนใจมากๆ เพราะส่วนใหญ่คนที่ทำที่เราแอบคุยตอนช่วงเช้าแล้ว บริษัทที่ประสบความสำเร็จคือบริษัทที่ operate ด้วย high cost high value ที่แอบบอกหน่อยๆแล้วนะฮะ และน่าสนใจว่าไอ้คำว่า high cost เนี่ยยังไง value chain มันคงต้องแปลกๆละใช่ไหมที่มันสามารถสร้างมูลค่าให้ได้ตามที่เราตั้งใจไว้ high cost high value ใช่ไหมครับ ลองดูตัวอย่าง value chain สักอันหนึ่งไหมจะได้เข้าใจนะฮะว่า cost แพงถูกอย่างไรนะครับ เป็นตัวอย่าง value chain ของ Air Asia ก็เป็นสายการบินในเมืองไทยนะก็เลยเอาของง่ายๆให้ดู เขาไม่มีอะไรบ้างฮะเขามีอะไรบ้างฮะหนึ่งขายผ่านเว็บสองตารางบินที่ถี่และตรงเวลา มีการดำเนินการในการจัดการภาคพื้นดินที่รวดเร็ว หมายถึงเครื่องบินลงมาปั๊บ ถ่ายผู้โดยสารออก ถ่ายกระเป๋าออก โหลดผู้โดยสารขึ้น โหลดกระเป๋าขึ้นด้วยความรวดเร็ว ซึ่งก็หมายถึงเขาต้องจ้างแรงงานที่มีskill สูง นั้นโดยง่ายๆ Air Asia ไม่เคย operate ที่ low cost นะฮะ เพราะอย่างแน่ๆที่ต้องจ่ายแล้วคือใคร จ่ายพนักงานที่เก่ง ในการจัดการเครื่องให้สามารถ turn over ได้เร็ว นึกภาพไหมครับ บวกกับเน้นการใช้เครื่องบินให้คุ้มค่า เพราะพอ turn over เร็วไปไง มันก็บินได้หลายเที่ยวต่อวัน ในเครื่องบินตัวเดียวกัน ส่งผลให้ตารางบินถี่ เพราะมันเสริมกันนะที่เราตั้งว่าความตารางบินถี่ใช่ไหมการใช้เครื่องบินได้หลายรอบต่อวัน เทียบกับตารางบินถี่เป็นไง มันเริ่มไปด้วยกันละ ในขณะที่การบินไทยอาจจะมี value proposition คือ convenient คือตารางบินถี่เหมือนกัน แต่เนื่องจากการใช้เครื่องบินเขาไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ต้องใช้สองลำบิน เมื่อเพื่อจะให้เหมือนตารางเรา แบบนี้การบินไทยกำลังจ่าย economic penalty เข้าใจไอเดียนะ ส่งผลให้การบินไทยเป็นไง อาจจะยกเว้น flight บินบาง flight ที่เขาบินไม่ได้ ส่งผลให้ convenience เขาหายไหม หายเขากำลังทำลาย value proposition ตัวเอง นั้นโดยส่วนใหญ่ที่จะเป็นตัวบอก value proposition ที่คู่แข่งเราจะมาในสิ่งเดียวกับเรา แล้วส่วนใหญ่ทำไม่ได้เพราะอะไร เพราะในเชิง cost มันทำไม่ได้ สมมตินะ ว่าเราจะมี product ที่หลากหลายสมมตินะสมมตินะเป็นของเราเนี่ย beauty and healthy สมมติเป็น value proposition ของเราเนี่ยปรากฏว่าเป็นไง เขาจะมาแล้วเป็นไง เขามี cost สูงกว่าเราในการมา แบบนี้เขาก็จะเริ่มเหนื่อย สุดท้ายมาได้ชั่วครั้งชั่วคราวกระปิดกระปอยของมีบ้างไม่มีบ้าง หายไปเนื่องจาก beauty เกิดว่าเครื่องสำอางต้นทุนมันแพง ในการสต็อก เอส เค ยู เยอะและความหลากหลายลูกค้าเยอะ แต่เราสามารถบริหารตรงนั้นได้ คู่แข่งเราพยายามจะซื้อสินค้าเหมือนเราเลยมาขาย แต่ขายแล้วก็มีหมดอายุบ้าง อันตัวขายไม่ดีบ้าง งงๆบ้าง สุดท้ายเป็นไง คู่แข่งเราก็จะเกิด penalty หรือ economics penalty คือเขาสามารถเลือกสินค้ามาขายเหมือนเราได้ ผมไม่ว่าหรอกฮะ แต่บริหารจัดการเหมือนเราหรือเปล่า Turnover เหมือนเราหรือเปล่า ใช่ไหมบริหาร dead stock เหมือนเราได้หรือเปล่า ถ้าเราบริหารได้ efficient กว่าเขาเกิดอะไรขึ้น เขากำลังจ่าย economic penalty จากการที่เขาเพิ่ม เอส เค ยู สุดท้ายเป็นไง สุดท้ายเขาก็จะเริ่มหรือเลิกขาย พอเลิกขายเกิดอะไรขึ้นกับ value proposition ที่เขาพยายามมากับเรา เขาก็จะเจ๊งในเชิง value proposition ในที่สุด เหมือนเราเหมือนกันนะ เห็นวัตสันขาย beauty ผมว่าจริงๆเราต้องเล่าในทางกลับกันนะ เราก็กำลังพยายามจะไปเหมือนวัตสัน เห็นวัตสันมันเอาอะไรมาขายกูก็สั่งมั่ง ซึ่งเครื่องสำอางแต่ละตัวโคตรแพง แพงเสร็จมีวันหมดอายุอีก แถมไม่รับคืนอีก และแถม เอส เค ยู ของเครื่องสำอางก็มีเยอะมาก แต่เนื่องจากเรางกงกเค็มๆ ก็สั่งมาไม่ครบลาย ในขณะที่วัตสันมันสั่งมาครบลาย เนื่องจากเราก็เลือกเนาะว่าตัวไหนน่าจะขายได้ขายไม่ได้ แต่เราพยายามเป็น beauty and healthy เออคุณกำลังจ่าย economic penalty อยู่คุณทราบหรือเปล่าฮะ เพราะถ้าคุณคุณจะไปใน value proposition ตัวนั้นหมายถึงอะไร ลายของ beauty คุณต้องครบ น้ำยาทาเล็บคุณต้องครบ ลิปสติกคุณต้องครบ ถ้าไม่ครบ สี เฉด สต็อก เกิดอะไรขึ้นนะ value proposition ตัวนั้นไม่เกิด นั้นคุณกำลังไปเลียนแบบ value proposition ตัวอื่นของคนอื่นนะ เนื่องจากระบบของวัตสันมีระบบในการจัดการ เอส เค ยู ทำในวิดีโอตอนเช้าที่ผมฉายให้หมดเลย เข้าใจไอเดียเนาะ แบบนี้เราไปเลียนแบบเขาไหวไหม นั้นจริงๆ แล้วในเชิงของการที่เราจะรู้ว่าเราจะจ่าย economic penalty หรือไม่เนี่ย มันอยู่ที่ activity system ที่มันทำ ถ้ามาเขียนของวัตสันของเซเว่นเกิดอะไรขึ้น ใช้ระบบ pull system loose pick ส่งที ที่เมื่อเช้าเราคุยกันเลยนะ ยิ่งยัดเยียดกิจกรรมในนี้ยิ่งเยอะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหม นี่แหละฮะกำแพง เลียนแบบเขาไหมโอ้ หลายตัวเหลือเกิน ถ้าจะเลียนแบบมันตัวสองตัวนี้ยังพอ ยังพอไหวนะ ปรากฏว่าไง วัตสันมีทั้งลายของน้ำยาทาเล็บ ยันเขียนคิ้ว เราจะเป็น beauty แต่ขอแค่ครีมตัวเดียวพอขายครีมตัวเดียวเป็น beauty คุณคุณเข้าใจไอเดียไหม ถ้าเกิดดูวัตสันนะ น้ำยาทาเล็บ คือใส่ใส่ใส่เนี่ย เห็นก็เหนื่อยแล้วฮะ จะไม่ขายแล้ว beauty ก็นี่ฮะคือ barrier ที่วัตสันสร้างให้คุณ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจเนาะ ความจริงแล้วพยายามจะเล่าในฝั่งคุณได้เปรียบนะ แต่ว่ากลายเป็นเล่าไปเล่ามาเราฝั่งเราเสียเปรียบว่ะไม่รู้จะเล่ายังไงดีนะ มันก็ไม่รู้จะให้ตัวอย่างยังไงนะ นั่นจริงๆสิ่งที่เกิดขึ้นคือบริษัทที่มันมี strategy เนี่ย คุณจะเห็นนะว่า เป็นไงฮะ กิจกรรมมันเยอะมากเลย เหมือนเว็บอะแล้วมันถักทอกันแน่นๆน่ะ กระแทกมันไหวไหม จะไปทำเหมือนแอร์เอเชียเป็นไง เปลี่ยนเที่ยวบินใน สามสิบ นาที ไม่ใช้ผู้แทนจำหน่าย คือขายผ่านเว็บอย่างเดียว ระบบออกตัวอัตโนมัติ ใช้เครื่องบินแบบเดียวที่เป็นมาตรฐาน เจ็ดสามเจ็ด เท่านั้น หรือ Airbus เอ สามสองศูนย์ เท่านั้น หมายถึงซ่อมบำรุงก็ง่าย ใช้ให้คุ้มค่า เส้นทางการบินแบบจุดต่อจุด ไม่มีส่งต่อกระเป๋า ไม่เชื่อมต่อสายการบินอื่น ไม่มีการเสิร์ฟอาหาร โอ้ย ใช่ไหมฮะ นั้นตกลง beauty healthy เอาไหม ลองเขียน activity system ดูแล้วจะรู้ ลองไปดูของที่เขา offer ใน value proposition ที่เขากำลัง offer อยู่แล้วเราจะรู้ว่าเราจะทำได้เหมือนเขาหรือไม่ อ๋ออาจารย์เราจะขายสมุนไพรในร้าน จะเป็นร้านเดียวที่ขายสมุนไพร ขายอยู่กี่ตัวฮะ ฟ้าทลายโจร อ้าวไปเจอร้านที่มันมี strategy มันขายตั้งแต่ไม้จิ้มฟันยันเรือรบ ในสมุนไพรทั้งหมดอ๋ออาจารย์ sourcing ยาก ก็จะเจอกำแพงเงี้ย นั้นการที่จะไป value proposition เนื่องจากตอนนี้เราจะ move value proposition ของเราไปตัวใหม่ใช่ไหมความยากมันอยู่ตรง value chain นี่แหละครับ แต่น่าสนใจคือเขาบอกว่า strategy มันคือ slow cook นะ มันค่อยๆทำ มันไม่ใช่ stir fry คืออะไร ผัดแรงๆนั้นจริงๆ strategy need time to develop ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเลยไม่ห่วงคุณนะค่อยๆทำฮะ by value proposition ที่คุณคิดจะถูกละ แต่ค่อยๆทำทีละชิ้น ทีละชิ้น แล้วได้ผลตอบแทน along the way นะฮะ ทุกครั้งที่ทำยังต้อง maintain profit อยู่ ไม่ใช่เป็นไง ไปทำอะไรที่มันเป็นการทำลายกำไรของคุณโดยการสร้างต้นทุนที่ไม่จำเป็นในการทำธุรกิจ เพราะคุณจะไม่ sustain จะไม่อยู่รอด นั้นค่อยๆทำได้ในการไปถึงกลยุทธ์ที่คุณต้องการในเชิง value proposition อยากขายสมุนไพรเชิญครับ ค่อยๆ ไปทีละนิดที่มีกำไร ค่อยๆ เลือก ค่อยๆ customize กิจกรรมที่คุณทำ ค่อยๆ เลือกการบริหาร inventory ค่อยๆ เลือกการบริหาร เอส เค ยู ค่อยๆ คุยกับ supplier ทำจนเป็นไง มันถักทอจนใหญ่ๆ แบบเนี้ย สุดท้ายคู่แข่งอยากจะมาขายสมุนไพรคุณก็เจอไอ้เนี่ยฮะ แล้วสุดท้ายมันเกิดตังค์เยอะ เดี๋ยวไปเหมาเหมา ตังค์เยอะเหมาเหมาก็ให้มันจ่ายไปสิครับ ให้มันจ่ายสิครับ เพราะมันกำลังจ่ายอะไรอยู่ฮะ economic penalty นั้นจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เราพยายามจะให้เห็นหรือเขียนเนี่ยสำคัญมากนะ ที่เราจะต้องมีการคิดทั้งหมด แล้วบางทีคิดไม่ถึงตอนต้น แต่ค่อยๆทำไปก็ค่อยๆคิดไปก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีเวิร์กช็อปต่อนิดนึงดีไหมครับ ไหนๆ value proposition ที่มีแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อคุณอยู่นะ แต่นะช่วยเขียนกิจกรรมหน่อย ว่าจะทำอะไรได้บ้างนะ value proposition คุณต้องไปให้ถึงให้มันครบถ้วนนะ convenience ในสายการบินคือบินวันละห้าเที่ยวเนี่ย ไม่ใช่พอบินบินแล้วเป็นไง เที่ยวเช้าคนน้อย ฉันเลิกบิน นึกภาพไหม พยายามจะขายเครื่องสำอาง น้ำยาทาเล็บขายไม่ค่อยดี ฉันเลิกสั่ง ครีมบางตัวขายไม่ค่อย work ฉันเลิกขาย สุดท้ายจะเป็น beauty ไหมฮะ ก็ไม่มีน้ำยาทาเล็บ มีแต่ครีมทาหน้า ก็เป็นร้านขายยาขายครีมทาหน้าครับ ไม่ได้เป็น beauty shop คุณเข้าใจ the whole idea ไหม แล้วนี่คือ mistake ของ strategy ที่หลายคนชอบไปแล้วไปครึ่งๆกลางๆอ่ะแล้วจ่าย economic penalty เสมอ สุดท้ายมันจะ erode ก็คืออะไร กัดกร่อนกำไรของบริษัทคุณ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองเขียนนิดนึงดีไหมฮะ ในเชิง value chain อ่ะเรียนเชิญต่อเลยครับ ดูว่าจะเขียนยังไงกันบ้างนะฮะ